วัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับ รีวิวสวยสวยอีกคันนี่ใครใช้มิตซูบิชิไททันนะครับ คันนี้โสม สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับนี่ใครหน้าตาแบบนี้ไฟท้ายแบบนี้นะครับ มาที่ร้านทำหุ้มเบาะ เบาะแคป แล้วก็ปูพื้นครบเซตเลยนะครับนี่มิตซูบิ ชิไททันปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นี่ผมถ่ายให้ดู เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับว่างานของทางร้านเนี่ยนะเป็นยังไง มีหุ้มเบาะมีเบาะแคป มีปูพื้น ใครใช้รุ่นนี้อยู่ดูช้าๆชัดๆนะครับว่า ทำไปแล้วคุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสียหรือไม่นะครับ เริ่มตั้งแต่เบาะหน้า นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมงานตัดใหม่ตรงรุ่นของทางร้านเรานะครับ เราใช้หนังลามิเนตด้านหน้าสัมผัสทั้งหมดเลยนะครับนี่ผมถ่ายให้ดูตั้งแต่ด้านบนยันข้างล่าง ดูการเข้างานของทางร้านนะครับ เราเดินตรงนี้เป็นตะเข็บคู่นะฮะดูนะครับส่วนสัดส่วนของตัวเบาะหน้า มองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกเลยว่านี่คือตัวสวมนะครับ ตัวสวมมีมากมายหลายยี่ห้อตามท้องตลาดนะครับ ลายแบบไหนก็ แล้วแต่ท่านเลือกแต่ของทางร้านเนี่ยเราใช้หนังลามิเนตลามิเนตคืออะไรคือหนังหนาสามชั้นมีหนังมีฟองน้ำแล้วก็ มีผ้าทีคอร์ดเคลือบนะ ด้วยรีดความร้อนลงไปเรียกว่าลามิเนตนะครับด้านหน้าสัมผัสนี่หมดเลยนะครับเราใช้ด้ายไนล่อนอย่างดีด้ายไนล่อนนี่ใช้สำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะ หนาหนาทนทนทำไมเราใช้ด้ายไนล่อนล่ะเพราะเราต้องการให้กันปีกแตกนะเราเลยกล้ารับประกันให้ถึงสามปีเต็มนี่คือหุ้มเบาะแบบสวมนะครับด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างนะฮะซ้ายขวาดูนะครับนี่ แล้วเบาะแคปเรานะครับเราเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปทั้งตัวนั่งและก็ตัวพิงนะครับ เรานะครับทางร้านเราปรับเบาะแคปของเดิมซึ่งเป็นหลังตรงเรามาทำให้เป็นหลังเอียงนะครับเหมือนเราขับรถนะครับหลังตรงกับหลังเอียงหลังเอียงก็นั่งสบายกว่าคนนั่งแคปนะครับ ของเดิมมาเตี้ยแบนเบรกแล้วหล่นเราตัดปัญหานี้เลยเราใช้ ฟองน้ำฉีดทำให้หลังเอียงทั้งตัวนั่งแล้วก็ตัวพิงโดยเฉพาะตัวนั่งเราทำให้มุม curve ขึ้นเนี่ยครับ curve ขึ้นมาลักษณะอย่างนี้เพื่อรับใต้น่องหลักการเดียวกับเบาะหน้าอย่างนี้เห็นไหมฮะเขาต้องมาเป็นหลัก curve เชิดขึ้นเราก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับแต่เราไม่สามารถทำให้มันใหญ่เท่ากับเบาะหน้าได้เพราะว่าเบาะแคปเนี่ยนะฮะเป็นสถานที่เก็บของเรามาดีไซน์ออกแบบมาเพื่อต้องการให้คนนั่งหลังนั่งสบาย แต่นะนั่งสบายก็ต้องแลกด้วยมาที่ว่าจะต้องเสียพื้นที่การเสียพื้นที่นะเสียมากหรือไม่อ้าวดูตรงนี้ครับนี่คือส่วนที่เสียไปคือมุมนี้ผมเอามือทาบให้ดูนะครับคือหนึ่งฝ่ามือก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ส่วนเสียไปแต่เวลาเรานั่งปุ๊บเนี่ยยังไงตรงนี้ก็อยู่ที่ส่วน ใต้น่องอยู่แล้วผมจะให้น้องช่างเขาสาธิตให้ดูนะครับว่าเวลาการนั่งหรือการขับเนี่ยเป็นยังไง นะครับเวลาคนขับรถเนี่ยนั่งปุ๊บต้องการ ต้องนั่งสบายที่สุดนะครับนี่คือหลักการนั่งอาช่างสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้าครับ
อ้าวร้อยหกสิบห้าอ่าปรับตัวให้นั่งตามสบายมากที่สุดนะครับอ่าอย่างนี้ โอเคนี่คือตำแหน่งคนขับรถที่มีความสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้ามาตรฐานชายไทยนะครับอ่าแล้วก็มานั่งเบาะแคปหลัง นี่พอนั่งเบาะแคปอ้าวแหวงขาให้ดู นี่อย่างนี้นะครับนี่ก็ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่หลังเอียงเห็นไหมฮะเวลาเขานั่งหลังเอียง ต้องการให้นั่งสบายคืออย่างนี้แต่ถ้าต้องการสบายกว่านี้ <laughs> ก็ต้องเป็นเป็นรถสี่ประตูนะครับเพราะเบาะแคปเนี่ยพื้นที่มันจำกัดนะครับเวลาเปิดเอาเครื่องมือนี่เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับเราดีไซน์ไว้อย่างนี้นะครับเปิดเนี่ยนะรถ Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยกล่องเก็บเครื่องมืออยู่ฝั่งด้านคนขับนะครับเนี่ยอย่างนี้นี่ เสร็จแล้วก็ปิดลงไปฉะนั้นตัดปัญหาไปเลยที่เบรกแล้วหล่นนะครับฟองน้ำยุบตัวเราใช้ฟองน้ำฉีดอย่างดีฟองน้ำฉีดเป็นยังไงเอาดูกันครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ นี่คือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับงานดีไซน์ของ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ นะครับลิขสิทธิ์เฉพาะหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับเพราะเราเป็นคู่คิดและก็ประดิษฐ์ตรงนี้ขึ้นมานะฮะตามทรัพย์สินทางปัญญาที่เราจดไว้นะครับข้างในข้างหลังก็จะมีโครงเหล็กนี่โครงเหล็กนะไปล็อกน็อตตำแหน่งเกี่ยวที่เราออกแบบไว้เป็นงานเฉพาะข้างล่างเราก็จะมีล็อกน็อตเบอร์สิบนะครับซ้ายขวาตัวนี้ก็จะเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นโมมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ทั่วๆไปเนี่ยนะจะเป็นหนังแบบนี้นะครับเป็นฟองน้ำแบบนี้แบนๆอย่างนี้นะครับเนี่ยนี่คือฟองน้ำที่ออกรถแล้วแถม ร้านเบาะดีขึ้นมาหน่อยก็จะใช้ฟองน้ำอัดฟองน้ำอัดคือแบบนี้คือเศษฟองน้ำมาอัดแล้วแผ่นสไลด์แล้วก็มาเสริมกันนะฮะทั่วๆไปก็จะเป็นอย่างนี้ทางร้านเรานะครับใช้ฟองน้ำอย่างดีขึ้นโมมานะครับแล้วเราก็ใช้หนัง ลามิเนตหลังลามิเนตคือแบบนี้ครับนี่อย่างนี้หนาทั้งหมดสามชั้นนะครับมีหนังเกรด A เกรดพรีเมียมหนาหนึ่งมิลมีฟองน้ำห้ามิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดข้างหลังผ้าทีคอร์ดเนี่ยนะครับรับแรงซับนะครับรับแรงซับคือแรงปีกแตกมันจะไม่ยุ่ยง่ายเนี่ยผมขูดให้ดูอย่างนี้ ถ้าทั่วๆไปนะครับที่ร้านที่เขาทำนะฮะไม่ลด cost นะลด cost เขาจะใช้ span เวลาขูดตรงนี้ก็จะยุ่ยฉะนั้นก็รับแรงซับไม่ได้เวลาซื้อเสร็จก็ขายก็ไม่ต้องรับประกันอะไรแต่ของร้านเนี่ยเราใช้กรรมวิธีแบบนี้เหมือนกับโรงงานประกอบรถยนต์ที่ตัวทำเบาะฉะนั้นหน้าสัมผัสเนี่ยนะครับเราใช้หนังลามิเนตตามตัวอย่างที่ที่ผมอธิบายให้ท่านดูเนี่ยครบทั้ง step เลยนะครับเลยร้านเนี่ยเราเลยกล้ารับประกันปีกแตกให้การเย็บสามปีฟองน้ำฉีดของเบาะแคปนี้อยู่ได้ตลอดอายุรถผ่านมา ยี่สิบ ปีก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับสำหรับฟองน้ำไม่มีการยุบตัวเหมือนฟองน้ำทั่วๆไปนะครับหนึ่งเดียวในเมืองไทยนะครับ ร้านอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์นะครับมาที่ร้านนี่จอดรถสะดวกสบายนะครับนี่นะแล้วก็เราเป็นโรงงานเย็บกันอยู่ที่นี่นะครับ มีห้องรับรองลูกค้าเรียบร้อย มาเลือกสีก็รอรับกันได้เลย เราใช้เวลาผิดงานเนี่ย สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลย ใช้เวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ รถ Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ